สวัสดีครับ พบกับ vapor channel นะครับ คลิปนี้จะเอาน้ำยามาให้ดูอีกแล้วครับ จริงๆแล้วเป็นน้ำยาที่แบบอยู่คู่เมืองไทยมานานพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าเขาเริ่มทำตั้งแต่ สองพันสิบห้า เป็นน้ำยารุ่นเดียวกับสปาร์ตันแล้วก็บ้านผีแหละนะครับ ก็เป็นน้ำยาที่มีชื่อว่า Turbulent Vapor เฮ้ย ทำไม Vapor อ่ะ ทำไมไม่เป็น Turbulent Dessert คือ ผมว่าเขาต้องเบลออ่ะ คือคนปกติคนในวงการไม่เรียกว่าน้ำยาคิตตี้ชูนิ้วกลาง ไม่งั้นก็จะเป็นแมวเกรียนบ้านแมว คือแบบเฮ้ยแต่ละฉายานี่คือแบบเยอะแยะมากมาย ผมต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าจริงๆผมรู้จักน้ำยาของเขาปีประมาณปี สองพันสิบเจ็ด จากทางช่อง อาร์ ที เอ Madness นะครับ ก็มีโอกาสได้เจอกันแล้วก็แต่ว่าตอนนั้นนะผมยังไม่ได้ลอง เพราะว่าน้ำยาเป็นแบบมีเย็นด้วย ซึ่งแบบผมไม่ใช้น้ำยาเย็นนะครับ ก็เออ จนกระทั่งผมมีโอกาสได้สั่ง น้ำยาเจ้าเนี้ยต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ โคตรจะมึนอะตัวผมนะ ไม่ได้ไม่ได้มึนตอนเวฟนะครับ มึนตอนจะสั่งน้ำยาอะยังไงดี อย่างนี้ <laughs> คือนี่น้ำยาเขาจะแบ่งเป็นสอง position นะครับ สองลายการผลิต สองแบบอะแบบที่หนึ่งนี่ผมผมผมจะชี้ให้ดูนะ <laughs> จะได้แบบเฮ้ยวิดีโอมันได้เคลื่อนไหวบ้าง แบบที่หนึ่งนะครับ เป็นแบบธรรมดานะ ก็จะแบบใช้หัวกลิ่นจากไทยแล้วก็มาเลมีขนาด สามสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ เลือก nic ได้ตั้งแต่ nic ศูนย์ถึง nic สิบสอง นะครับ แล้วก็เลือกความเย็นได้เป็น สาม ระดับ แต่แบบนี้เออคนทำบอกว่าหลังๆจะไม่ค่อยเห็นกัน เพราะว่าคนที่รู้จักน้ำยาเขาจริงๆอ่ะมักจะเป็นคนที่อยู่ในวงการมานานจนกระทั่งบางคนแบบเลิกเวฟไปแล้วครับ ใช้จนแบบเลิกได้ไปแล้วอ่ะโอ้ดังนั้นส่วนใหญ่เราจะเห็นกันในแบบ position ที่สองนะครับ นั่นก็คือเป็นแบบแบบพรีเมียมนะครับ ใช้หัวกลิ่นจากอเมริกา แล้วก็มีแค่ขนาดเดียวคือขนาด หกสิบ มิลลิลิตร แล้วก็มี nic แค่สองขนาดให้เลือกก็คือ nic สี่กับ nic เจ็ดจุดเก้า นะครับ คือแบบเฮ้ยโคตรมึนอ่ะตอนจะสั่งน้ำยาเจ้านี้คือแบบ คือแบบกลิ่นเขาเยอะมาก แล้วแบบเลือกนี้ก็ได้เลือกเย็นก็ได้เลือกแบบ แล้วแบบอะไรมันเยอะแยะขนาดนั้นวะ แล้วทำไมมันมีหลายราคา มันมี nic หลายแบบ เออ จนกระทั่งแบบได้คุยกับเขาแบบผมก็อ๋อ อย่างนี้นี่เองมิน่า คือส่วนตัวเคยใช้กลิ่นยาคูซ่าของเขาครับ <laughs> เอามาตัด เอานิก้ามาตัดเลยนะ ขวดเบ้อเลย ไม่รู้ว่าขวดไว้ไหนแล้วนะครับ อ่ะ วันนี้จะมาให้ดูนี้ครับ คือ ทำคลิปเจ้านี้ครั้งแรก ประเดิมด้วยกลิ่นพิเศษเลย <laughs> คือเขาจะมีทำขายเป็นเซตครับ ซึ่งเป็นเซตเนี่ยก็จะมีแบบเนี่ยมีเสื้อหนึ่งตัว ซึ่งผมแบบเฮ้ยคือคือเขาทำเสื้อได้แบบออกมาดูดีมากอะสวยงามมาก แต่คือดูหน้าเพจหรือดูในกลุ่มเขานี่คือแบบ ให้ตายเหอะแบบมันงั้นๆอะมันไม่ได้แบบสวยเลยอะ แต่จริงๆคือสัมผัสของจริงแล้วแบบเฮ้ยมันโอเคกว่าที่คิดเยอะมากครับ เออซึ่งเขาบอกว่าเสื้อเนี่ยเหลือแค่สองขนาดคือ L กับ เอ็กซ์ แอล ซึ่ง L ของเขาน่าจะเป็น อกสี่สิบนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้ว เอ็กซ์ แอล น่าจะเป็นรอบอกสี่สิบสี่นิ้วนะครับยังไงลองไปเช็คดูอีกทีนะครับที่กลุ่ม Turbulent Dessert อ่ะให้ดูเสื้อก่อนว่าเสื้อเป็นแบบนี้นะครับ น่าจะมีหลายสีพอสมควรนะสีขาวสีดำสี แดงสีชมพูแต่สกรีนจะเป็นสีทองเข้าใจว่าเหมือนกันหมดนะครับก็ Turbulent Vapor นะครับแล้วก็ Since สองพันสิบห้า นะครับนี่ด้านหน้านะโอ้โหเดี๋ยวของวางเต็มโต๊ะเลยผมขอเลื่อน ผมจะพลิกให้ดูด้านหลังนะครับ ทันทันแทน พอมันเนี่ยเลนผม โคตรเหมือนเสื้อทัวร์ ผมต้องเรียกว่าอะไรเสื้อวงใช่ไหม คือมัน feel นั้นเลยครับดูดิ แต่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นกลิ่นนะครับเนี่ยก็กลิ่น Celebrate นะครับวันนี้ผมจะเอากลิ่น Celebrate Celebrate เนี่ยมาให้ดูคือเขาจะมีสองกลิ่นคือสีดำกับสีขาวนะแล้วก็มีคิดนี่คือชื่อกลิ่นเขานะครับ ผมให้ดูนะผมไม่ไม่อ่านแล้วกันเพราะมันจะเยอะมากเลย ว่าสกรีนเขาแบบเฮ้ยเขาสกรีนโอเคอ่ะ ดูดิแล้วมันแบบโคตรเท่เลยแต่เสียดายเนี่ยผมได้มาเป็น ไซส์ L คือไซส์มันหมดอะครับมันเหลืออยู่แค่เนี้ย ผมก็จำเป็นต้องแบบ L ก็ได้คือไม่ได้ใส่แล้วละวะ เอ็กซ์ แอล ก็ใส่ไม่พอ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมทำให้เป็นฉากให้แบบสวยงามในการ ทำคลิปน้ำยากลิ่นพิเศษของเขาสักหน่อยนะครับ อึ๊บ ต้องทำไหมเนี่ย เอออ่ะ แย่งซีนกันมะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ ล้นไหมพอดีไหม อ่ะพอดีละ แล้วก็มีสติกเกอร์มีอะไรด้วยนะครับเขามีกิมมิคอะไรแบบน่ารักมากมายนะเนี่ย สติกเกอร์น่ารักดีนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดู สิ่งที่จะทำคลิปวันนี้ซึ่งผมเอาวางไว้ไหนวะอ๋ออยู่นี่ครับ เป็นกลิ่น Black Celebrate กับ ไม่ใช่เป็นกลิ่น ไม่ใช่ชื่อกลิ่นนะครับ <laughs> คือน้ำยาสองตัวที่เขาจะทำเนี่ย เขาจะขายแบบเป็นแพ็คนะครับ น้ำยาสองขวดเนี้ย Black Celebrate White Celebrate แล้วเขาก็มีแถมเสื้อมาให้ด้วยหนึ่งตัว แล้วไม่รู้นะครับ โปรเขาแบบ คือผมแนะนำอย่างเดียวคือแบบเฮ้ยรีบ เพราะว่า กลิ่นกลิ่นนี้คือเขาพูดทำนองว่าแบบ คือใครอยากจะลองก็ลองนะ เพราะว่าเขาก็แบบไม่ได้ เขาไม่น่าจะทำอีกครับ ก็ดูสีน้ำยานะครับ สีดำนะกับสีขาวนะ Black and White Celebrate คือวันนี้จะทำคลิปคลิปคู่เลยนะครับ ตัวไหนก่อนดี Black ก่อนเนาะนี่ฝาแบบนี้นะครับ เผื่อดูไม่ชัดนะทำไมฝาต้องไม่เหมือนกันด้วยอ่ะทำไมฝาต้องแบบอันนี้เป็นแบบนี้อีกอันหนึ่งเป็นอีกแบบหนึ่งทำไมต้องแบบนั้นอ่ะ ขยันจังเลย สงสัยจะหาฝามาแบบ <laughs> ที่มันแบบเดียวกันแล้วมันคนละสีไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวลองดูนะครับ เออสีอะไรก่อนดีสีดำเนาะคือวันนี้เซตอะตอมมาแบบโคตรเหมือนกันอะพี่น้องอะไม่ใช่พี่น้องอะมันคืออะตอมเดียวกันเลย ตึ๊บตึ๊บ <clears throat> Le Supersonic ทั้งคู่นะครับ เฮ้ยผมควรจะเปลี่ยนมุมกล้องไหมจะได้เห็นชัดๆ อ่ะให้ดูก่อนนะครับว่าบิวประมาณนี้นะ ลวด ยี่สิบหก เกจแกน สองจุดห้า นะครับ แล้วก็ใช้สำลีของ Wick Cotton นะครับ แกน สองจุดห้า นะครับ อ่ะให้ดูนะครับว่า feel ประมาณนี้นะ กล่อง ดี เอ็น เอ สี่สิบ ทั้งคู่นะครับ คือแบบเอาให้มันเหมือนกันที่สุดอะนะ ยกเว้นสีคือ <laughs> อันนี้สีดำ ซึ่งไม่มี drip tip สีดำ ไม่มี cap สีดำของ Le Supersonic ก็จะใช้กับ อันนี้นะครับ Drip Hellfire นะ ไทเทเนียมนะครับ เพราะว่าสีดำ sell it ไปแล้วจ้า <laughs> ส่วนตัวสีขาว Black Celebrate ก็จะใช้กับ Drip Tip สีขาวเนาะ ผมอาจจะได้ไม่งง ไม่ใช่คนอื่นงงนะครับ ผมนี่แหละจะได้ไม่งง เออมึงว่าด้วยเรื่องโปรไฟล์หน่อย คือแบบ เหมือนเฉลยข้อสอบอะผมจะบอก <laughs> คือถ้าคุณไม่ได้อยู่ในกลุ่มอะคุณจะไม่ได้ คือคุณต้องอยู่ในกลุ่มแล้วคุณต้องไปรื้อด้วยนะ คือเขาแบบจริง ๆเขาแบบอยากจะให้คุณมาเดากันเองว่ามันกลิ่นอะไรวะ ซึ่งแบบผมไปผมไปได้มาครับ ผมไปได้โพยมา <laughs> ไม่ใช่อะไรไปนั่งรื้อครับ เราก็เจอนะ เขาบอกว่าตัว Black Celebrate เนี่ย จะมี detail เป็นกลิ่น detail หลักจะเป็นกลิ่นของคาราเมลบัตเตอร์สกอตนะครับ ที่ไม่โดดเด่นมาก แล้วก็ตามมาด้วยกลิ่นของยาสูบอ่อนๆ กลางๆ ไม่ฉุน ไม่โดด ตบท้ายด้วยกลิ่นเฮเซลนัท ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ สีดำนะ เดี๋ยวผมจะลองมาใช้ดูแล้วเดี๋ยวผมจะจะลองดูว่ามันจะเหมือนที่เขาว่าหรือเปล่า แล้วก็อีกกลิ่นหนึ่ง White Celebrate นะครับ กลิ่นนี้ ตัวนี้จะมีผลไม้แครนเบอรี่แอปเปิลแล้วก็จะมีเยลลี่ปีโป้องุ่นเติมเข้ามา มีความเย็นอ่อนๆ ไม่เย็นจัดนะครับ โอเคนะ ผมอ่านโปรไฟล์ให้ดูแล้ว ทีนี้มาดูความหนืดหน่อยเนาะ เปิดกันสดๆนะครับ โอ้โห ดมกลิ่นหน่อยนะ ผมขอดมจากจากฝาหน่อยนะ เออ ไม่ได้ใช้เลนส์ปกติที่ใช้นะครับ มันก็จะ เข้ามั่งไม่เข้ามั่งนิดนึงนะครับ ดมหน่อย โห อืม เออ มันยาสูบอะ อืม ผมว่าเข้าใจทำอะ ส่วน เฮ้ย ที่ขวดเขียนว่าอะไรไม่ได้ดูเลย ให้อ่านก่อนดิ ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเหมือนกันนะ อึ๊บ ดูคู่กันไปเลยนะครับ เว็บแฟกนะครับ ความใส่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความรัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความหวังดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ วี จี พี จี หกสิบ สี่สิบ nicotine สี่ มิลลิกรัมนะครับ ทั้งคู่นะครับ ทั้งขาวแล้วก็ดำนะครับ มานขาวมานดำนะครับ นี่นะครับ สนใจก็ตรงนี้นะ อึ๊บ โฟกัสปะเนี่ย ลอง search ดูใน Facebook ก็เจอนะครับ Turbulent Dessert ก็ได้นะครับ อ่ะ อืม เดี๋ยวผมหยดนะ ดูสีน้ำยาประมาณนี้นะครับ ผมไม่ได้ดูให้ดูความหนืดแล้วนะ ความหนืดน่าจะ คือผมดันข้ามไปแล้วอะ คือเนื้อหาเยอะมาก เฮ้ย สีเข้ม เข้มนะ เข้มแบบ มันสายยาสูบด้วยแหละเนาะ นิ่งไหมเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวผมหาอะไรรองดีกว่า แป๊บนึงนะครับ ผมหยิบที่รองผมมาก่อนนะ จะได้ดูกันชัดๆนะครับว่า ว่าน้ำยาเขาประมาณไหนนะ อึ๊บ อ่ะ อันนี้กลิ่น black นะครับ บอกเนี่ยคือตัวผมเองจะได้ไม่ลืม อึ๊บ น้ำยาวิกก็ดูดน้ำ เอ้ย สำลีวิกก็ดูดน้ำยาดีนะครับ อึ๊บ เห็นไหม โอเค แล้วก็ผมควรจะใส่แค่นั้นเนาะ แล้วก็ปิดฝานะ ปิดก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็อีกขวดนึง อีกกลิ่นนึงสีขาว คิดถูกคิดผิดอยู่เนี่ยทำแบบสองกลิ่นพร้อมกันเนี่ย มึน สีขาวดมก่อนนะครับ หืม ฝาแน่นเอาเรื่องฮะ อ้าวไม่ออกอีกไง อายเดี๋ยว โอ้โห กว่าจะบิดออกนะครับ ขอดมหน่อยนะครับ โหยหอมว่ะ หอมเหมือนยางลบตอนเด็กอ่ะ เออ คล้ายๆแบบ ไซรัป เหมือนยางลบเหมือนหมากฝรั่งตอนเด็กอะครับไอ้ขวดขาวเนี่ยเฮ้ยมันอร่อยมันมันมันผมว่ามันต้องอร่อยแน่เลยกลิ่นมันดีมากเลย อืม เฮ้ย ผมอ่ะเดี๋ยวผมหยดให้ดูสีน้ำยาดูความหนืดกันคร่าวๆนะครับ คือตอนนี้ใจนี่คือแบบ ผมผมอยากจะดูดแล้วอะ ผมอยากจะลองว่ามันเป็นยังไงคือเฮ้ยกลิ่นนี้มัน มันเย้ายวนมากอะ เออ ทั้งทั้งที่แบบเฮ้ยผมไม่ใช่สายแบบโอ้โหผมหยดเยิ้มอะ คือผมไม่ใช่สายผลไม้ใช่ป่ะ แต่ว่าเฮ้ยดมแล้วมันเดี๋ยว อ้าว ลืมไปว่าใช้ ดี เอ็น เอ นะครับ อืมทำไมปลดล็อกไม่ได้ โอเคมาละเดี๋ยว ขอเบอร์นี้นะครับเพราะว่า หยดเยอะไปนิดนึง อ๋อ จริงๆแบบไม่ต้องเบิร์นก็ได้นะ อึ๊บ ดังนั้นผมควรจะใช้กลิ่นไหนก่อนดี ผมควรจะใช้สีขาวก่อนอะ เฮ้ยมันหอมตลบอบอวนไปทั่วห้องผมเลยตอนเนี้ย อืมกลิ่นมันเหมือนยางลบที่คุณ ตอนเด็กๆอะครับ โอ้ยหอมหอมหอม ผม <laughs> สีดำวางไว้ก่อน <laughs> สรุปเดี๋ยวผมขอทำคลิปสีขาวก่อน White Celebrate ก่อนนะครับ <laughs> โคตรผิดแผนอะ <laughs> อ่ะ ก็เห็นบิวไปแล้วนะครับว่า Le Supersonic ลวด ยี่สิบหก เกจ แกน สองจุดห้า Space Coil นะครับ แล้วก็ดันไฟประมาณ แปดจุดห้า โวลต์นะ ผมขอลองก่อนเลย อืม เย็น เย็นน้อยของเขาสำหรับผมก็เย็นอยู่ดี สัมผัสแรกคือได้ ได้ความเย็นเดี๋ยวผมผมต้องลดรูรูลมนะครับ ผมขอลดมาหลูเหลือ ข้างละรู <laughs> อืม เออ แครนเบอรี่แบบเขาบอกนะครับ โอ้โห ขอไอก่อนนะ <coughs> ไม่ได้ใช้น้ำยาเย็นนานครับ มานานแล้วที่ไม่ได้ไม่ได้สัมผัสน้ำยาเย็นเลย นิดนึงสำหรับผมนี่มันก็เย็นอยู่ดีอ่ะ อืม เออ แล้วมันก็มี ปีโป้องุ่นของเขานั่นแหละ เยลลี่ปีโป้จริงๆ เฮ้ยแต่มันอร่อยอ่ะ โอ้โห ผมเสียดาย แต่ผมก็เข้าใจเขานะครับสำหรับคนทำนะ คือ คือผมว่าแพ็คคู่แพ็คเนี้ย มัน มันเป็น มันเป็นเซตที่แบบ เออ มันควรมาด้วยกันแหละ แต่เดี๋ยวผมขอลองสีดำหน่อยนะ แต่ตัวเนี้ย คือแบบ เฮ้ย มันเป็น มันเป็นผลไม้นะ ผมว่ามันเป็นกระเดียดไปทางขนมด้วยนะ แต่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ขนมที่มีครีม ไม่ใช่ขนมที่มีแบบ เอ่อ คาราเมล ไม่ใช่ขนมที่มี บัตเตอร์สกอต ไม่ใช่ ไม่ใช่ขนมที่เป็นอย่างนั้น แต่มันเหมือนขนม ยังไงดี คือถ้า ถ้าเป็นไอศครีมก็เป็นไอศครีมหวานเย็นนะครับ อันเนี้ยนะ แต่กลิ่นมันเหมือนยางลบอะครับ <laughs> หอมอะมันหอมอะ คือ <coughs> ความฝันในวัยเด็กเป็นจริงแล้วครับ ที่แบบเฮ้ยอยากกินยางลบอะ <laughs> เปรียบเทียบได้ทุเรศไปไหมเนี่ย เปรียบเทียบได้เกรียนสมกับชื่อน้ำยาเขาไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมขอลองอีกคำ ผมขอเปลี่ยนเป็นใช้ข้างละสองรูมั่งดีกว่า โอ้รู้สึกไม่ค่อยสะใจเลย คืออย่างที่เห็นในคลิปหลังๆนะครับ ใช้ลวด ยี่สิบสี่ เกจแกนสามนะ แล้วตอนนี้ลดบิวมาเหลือ ยี่สิบหก เกจแกน สองจุดห้า ด้วยความที่ลืมครับ คิดว่าเป็นน้ำยานิกหกครับ <laughs> ไม่ได้ดูตาม้าตาเรือเลยก่อนจะบิวอะตอมเนี่ย <laughs> ไม่ได้ดูว่ามันเป็นนิกสี่ เอ้ย นิกสี่นะครับ โอ้ บ้าบอจริงๆ ขอหาความพอดีให้ชีวิตนิดนึงนะครับอืม หวานน้อย มีเย็นนิดนึง ก็เย็นนะครับ <laughs> สำหรับผมนี่แบบ เย็นอ่ะ คือผมไม่ใช่คนที่ใช้น้ำยาสายเย็นนะครับ แต่ดูดได้ไหมดูดได้ครับ อืม ปีโป้อะ ชัดนะ แต่แอปเปิลเขาผมยังไม่ค่อยได้นะ ผมเข้าใจว่าแอปเปิลในกลิ่นมันอ่อนนะครับ อืม แล้วก็ผลไม้แบบที่เขาบอก สามสี่ตัว คือมัน คือมันเป็นผลไม้แบบยังไงอะ มาผสมอะ เหมือนแบบมัน มันอบอวลไปด้วยกลิ่น กลิ่นผลไม้รวมนิดๆ ไหมอะ มันคล้ายๆยางลบอะครับ ผมบอกแล้วยางลบอะ อืม ส่วนตัว Throat Hit ยังไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะโดยทั่วไปอย่างที่บอกนะ ผมใช้น้ำยานิกหกขึ้นไปนะครับ อันนี้นิกสี่สำหรับผมก็แบบ ผมไม่ได้รับรู้ถึง Throat Hit นะครับ แล้วด้วยความเย็นนี่มากลบหมดเลย อ่ะ เดี๋ยวผมขอ burn ตัว Black นิดนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้ burn นะ เดี๋ยวมันจะไม่ทัดเทียมกันนะ เอ้า ลืมครับว่าว่าล็อกปุ่มไว้แล้วก็ลืมไปว่าใช้ ดี เอ็น เอ กดสามทีเป็น เอส เอ็กซ์ เลยอ่ะ อ่ะ ลองที่สามรูก่อนนะครับ เปิดสุดกันนะโอ้ยหอมมาตอนเนี้ย กลิ่นยาสูบมาเลยอ่ะ หอมด้วยอ่ะ อืม ผมลืมล้างปากปะเนี่ย เป็นกลิ่นยาสูบ มันเหมือนคล้ายเจ้าไหนวะ มันกระเดียดเป็นหลายเจ้ามากเลยอ่ะ เออ ซึ่งแบบมันก็ไม่ได้แบบ เออ มันไม่ได้ยาสูบแบบโดดมาขนาดนั้นนะครับ มันเป็นการ blend ระหว่าง น่าสนใจมาก ทำไม คือเมื่อก่อนนี่ผมเป็นคนที่แบบไม่เอาน้ำยาสายยาสูบเลยนะครับ เฮ้ย มาเจออย่างของกลิ่นไปของ Virgin Desert นะครับ กับเจ้านี้นี่แบบ เออว่ะ เฮ้ย เขาควรจะทำกลิ่นนี้ขายอ่ะ หรือไม่ก็กลิ่นนี้ คือมันไม่ควรเป็นกลิ่นพิเศษอะครับ มันควรเป็นกลิ่นที่แบบ ดังนั้น รีบลองนะครับ กลิ่นนี้นี่ คือถ้ากลิ่นนี้เราไม่เย็นนะ ผมโห ผมว่าแบบ เออ ผมยอมว่ะ แต่กลิ่นนี้ก็แบบ เออ มัน มัน มันมีความนัว มันมีความละมุน มันมีความ เดี๋ยวผมลองอีกทีที่เปิดหนึ่งรูดีกว่า อืม เปิดข้างละรูนะครับ จะบอกเปิดหนึ่งรูก็แบบ มันสองข้างก็สองรูเนาะเอ้ย ไอ้กลิ่นนี้มันน่าค้นหาครับ เออ คือมัน มันเป็นขนมผสมยาสูบ คือ คือจะบอกมันเป็นยาสูบก็ยาสูบนะครับ แต่แบบ เออ ไม่ได้โดดแบบที่เขาว่า ผมไม่รู้ว่าผมอธิบายไม่ถูกเลยเลยกลิ่นนี้เนี่ย โอ้โห คุณ ถ้าคุณ ถ้าคุณไม่มีโพย แล้วผมอยากรู้จริงๆว่าคุณจะสัมผัสได้อะไรจาก จากน้ำยาเจ้านี้บ้าง <laughs> คือแบบ ถ้าแบบเราต้องมามั่ว เราต้องมามั่วหา หากันเองแบบที่เขา เขาบอกอะนะ มันจะเป็นยังไงมั้งวะเนี่ย เออ ผมชอบทั้งคู่อ่ะ แต่อันเนี้ย มันเย็นอ่ะ ผมเกลียดตรงที่มันเย็นนะครับ ผมเกลียดจริงๆที่มันเย็น <laughs> คือถ้ามันไม่เย็นเนี่ย มันจะเป็นน้ำยาที่แบบผม love กว่านี้ เพราะพอมีความเย็นแล้วส่วนตัวว่ามัน มันทำให้กลิ่นมันแบบ มัน มัน drop ลงด้วย ลงด้วย ความเย็นที่มันมีนะครับ ส่วนตัวนะ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนแบบ สมัยดูดบุหรี่ก็ดูดซองแดงนะครับ ไม่ได้ดูดซองเขียวนะ เออ พอ พอเจอความเย็นเข้าไปก็แบบ เฮ้ย มัน มัน มันคาใจนิดนึงว่าถ้ามันไม่เย็นมัน มันต้องดีกว่านี้อ่ะ เออ อ่ะ ลองอันนี้ Black Celebrate ในแบบ เปิดข้างละ สองรู แม่โชว์ได้เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าเติมน้ำยาไว้ไม่เยอะ <laughs> ไม่งั้นมันจะเยิ้ม <laughs> มีความหวานนะครับ แต่ไม่ได้เยอะนะ แล้วจากที่ส่องส่องก็มีคนถามว่าแบบ เฮ้ย มัน มันพรีเมียมไหม มันเออ มันพรีเมียม แต่ผมไม่ ผมไม่ ไม่ ไม่ ไม่การันตีนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ รู้แต่ลองอ่ะ ทั้งคู่คือแบบ all day vape นะครับ คือทั้งคู่คือแบบ กลิ่นแบบอ่อนๆ ไม่ได้โดด คือมัน น้ำยาไทยเนี่ย เจ้าเนี้ย คือส่วนตัวว่ามันกระเดียดไปทางอเมริกานะครับ คือ เออ ไม่รู้ดิ หรืออย่างที่ลองเคยลองยาคูซ่าก็แบบ ความหวานก็ไม่ได้แบบเหมือนมาเลที่แบบ โอ้ คอยเดียวแล้วก็ น้ำยามาเลบางบางกลิ่นนี่คือแบบ คอยเดียวต้องเปลี่ยนสำลีนะ <laughs> เติมน้ำยาหนึ่งเด็กแล้วต้องเปลี่ยนสำลี ซึ่งแบบไม่ใช่อะเจ้านี้เขาแบบ เออ คอยเราก็อยู่ได้นาน นะ ส่วน Throat Hit ผม อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมใช้น้ำยานิกหกนะ พอผมเจอนิกสี่นี่ผม ผมเฉยๆ แล้วผมใช้บิวเล็กด้วยยิ่งแบบ เฉยๆเลยอะครับ อืม สั้นๆให้ผมสรุปนะ ผมว่าเอาได้ทั้งสองกลิ่น ทีเนี้ยมันอยู่ที่คุณละว่าคุณเป็นคนชอบชอบแบบน้ำยา จริตน้ำยาประมาณไหนนะ ซึ่งซึ่งส่วนตัวผม ส่วนตัวแน่นอนผมมาชอบอันนี้ เออซึ่งซึ่งผมว่ามัน เขาทำมาเป็นเซตอะถูกแล้วครับ เออ ส่วนถ้าถ้าคุณไม่ไม่ชอบน้ำยาเย็น ก็คงไม่ทันแล้ว เพราะว่าเขาน่าจะผสมมาเสร็จสรรพแล้วว่าว่ากลิ่นเนี้ยยังไงก็มีเย็นมาด้วยนะครับ เพราะมันมาเป็นเซตอย่างที่คุณเห็นนะครับ มีเข้าใจว่านะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำยังไงจะได้มาซึ่งสติกเกอร์นะ ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ เรื่องสติกเกอร์นะ แต่เสื้อเนี่ย คือคุณสั่งเนี่ย คุณจะได้น้ำยาแน่ๆสองขวดคือ Black Celebrate White Celebrate แล้วก็เสื้อนะครับ ซึ่งเสื้อก็ต้องลองถามเขาดูนะครับว่าเหลือสีอะไรบ้าง แต่เห็นว่าตอนนี้เหลือแค่ไซส์คือ L กับ เอ็กซ์ แอล นะครับ เป็นน้ำยาที่ผมไม่อยากให้หายไปเจ้าหนึ่งเลยนะ คือเป็นน้ำยาที่แบบเหมือนอยู่คู่ฟ้าเมืองไทยมาพอสมควร เออ คือเขาเขาโตมาเขาเป็นน้ำยารุ่นรุ่นสปาร์ตันแล้วก็รุ่นบ้านผีแหละ คือผมแบบผมรู้สึกผิดเหมือนกันนะ ที่แบบผมกระโดด กระโดดน้ำยาเจ้านี้ไปได้ยังไง ผมทำน้ำยาบ้านผีทำคลิปรีวิวน้ำยาบ้านผี แล้วผมก็ทำคลิปรีวิวน้ำยาสปาร์ตัน เฮ้ย แล้วผมลืม เนี่ย น้ำยาคิตตี้ไปได้ไงเนี่ย เออ ผมลืม คิตตี้ชูนิ้วกลาง <laughs> แมวเกรียน บ้านเกรียน ไอ้บ้านแมว อะไรอย่างเงี้ย คือ คือน้ำยาเขาแบบ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันน่ารักน่าดู อ่ะเดี๋ยวผมหยิบอีกขวดให้คุณดูนะ ไม่แน่ใจว่าเขายังมีเซตนี้ไหมนะ ที่แบบมีอีกขวดหนึ่งด้วย เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยครับ ดูกันชัดๆครับ นี่จ้า <laughs> อันนี้เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับ อันนี้เป็นเค้ก Lover Cake นะครับ นิกซี่อีกแล้วเหรอ โอเค นิกซี่ก็นิกซี่ <laughs> เนี่ย ที่เราติดตากันจะเป็นรูปนี้นะครับ คิตตี้ชูนิ้วกลาง <laughs> น้ำยาคิตตี้นะครับ โอเค ยังไงก็ถ้าสนใจอยากลองอยากเล่นก็รบกวนที่เพจเขาเลยนะครับ Turbulent Dessert ยังไงลองดูจากชื่อคลิปก็ได้นะครับ ถ้าหาไม่เจอนะ โอเค เราไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ